บทที่ 20 ไหสมบัติ วันพระตอนค่ำหลังจากหลานชายอิ่มข้าวแล้ว และล้างถ้วยชามเสร็จ ยายจึงให้เขาไปนำไหสองลูกเข้ามาในเรือนเพื่อบรรจุเงินและทองไปฝัง ทำไมลูกมันเล็กจังละไอ้หนู ยายสั่งให้เอ็งซื้อลูกใหญ่มานี่นา ยายติงเมื่อเห็นของ นี่ใหญ่สุดแล้วนะครับ ถ้ายายอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็ต้องเอาโอ่ง ผมไปดูตั้งหลายร้าน คนขายเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ขนาดเนี้ยใหญ่ที่สุด อย่างนั้นหรือ แต่ยายคลับคล้ายคลับครา ว่า เคยเห็นไอ้ลูกที่ใหญ่กว่านี้ พูดแบบไม่ค่อยแน่ใจนัก ยายจำผิดแล้วล่ะ สงสัยคงจะเห็นโอ่งกระมัง เอาอย่างนี้ดีกว่ายาย ถ้ายายอยากได้ใหญ่กว่านี้ ผมจะเอาไปเปลี่ยนเป็นโอ่งมาให้ แต่ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับ ไม่ได้หรอกหลาน โอ่งใช้ไม่ได้ ต้องใช้ไห เพราะโอ่งปากมันกว้าง คนโบราณเขาไม่นิยมเอามาใส่สมบัติฝังดินกัน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อมาเพิ่ม ยายกลัวจะใส่ไม่หมดใช่ไหมครับ คงไม่ต้องหรอก ถ้าใส่ไม่หมด ก็เหลือเก็บเอาไว้บนบ้าน เผื่อโจรมันมาปล้น จะได้มีอะไรให้มันติดไม้ติดมือไปบ้าง ตราบใดที่ผมยังอยู่ โจรมันไม่กล้ามาปล้นบ้านเราหรอกยาย ผมรับรอง ใช่สิ ก็เองเป็นมหาโจร โจรธรรมดาหรือจะกล้า สมพรปากเธอ สาธุ เขายกมือขึ้น สาธุ รู้สึกว่าอยากเหลือเกินนะ อยากในสิ่งที่เลวร้าย ยายเทศค่อนข้างรุนแรง ก็ผมตามใจยายนี่ครับ ยายอยากให้ผมเป็นอะไร ผมก็จะเป็นตามใจยาย หนุ่มน้อยว่า ครั้นเมื่อยายแก้ห่อผ้าออก เขาก็ตาลุกวาว เมื่อเห็นทองกองอยู่ตรงหน้า รู้ว่ายายมีทอง หากไม่คิดไม่ฝันว่าจะมากมายถึงเพียงนี้ ยาย นี่ของจริงหรือของเก๊ครับ ถามอย่างตื่นเต้น เอ็งว่าจริงหรือเก๊ล่ะ คนอายุ7 รอบย้อนถาม ผมรู้ว่ามันต้องเป็นของจริง แต่มันมากเสียจนผมคิดว่ามันเป็นของเก๊ ยายรวยจังเลยนะครับ แค่นี้ ยังไม่รวยหรอกไอ้หนู ทวดเองเขารวยกว่านี้อีก ยายหมายถึงแม่ของยาย เขามีร่วม10 ไห ตรุษทีสงกรานต์ทีเขาก็เอาออกมาแจกลูกแจกหลาน ยายยังได้มาตั้งเยอะ แล้วยายก็หามาเพิ่มอีก ให้ได้มากมายอย่างนี้ นี่ยายซื้อเพิ่มตั้งแต่ทองบาทละบาท จนเดี๋ยวนี้ขึ้นมาบาทละ ตำลึงแล้ว หมายความว่าแต่ก่อนถ้าใครมีเงิน1 ตำลึง ก็จะได้ซื้อทอง ได้หนัก4 บาท แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ซื้อได้หนักแค่บาทเดียวอย่างนั้นเหรอครับ ถูกแล้วไอ้หนู ค่าของเงินมันลดลงทุกวันทุกวัน คนสมัยก่อนเขาจึงนิยมสะสมทองกัน ยายอธิบายพรางแยกทองรูปพรรณไว้เป็นพวกๆ เพื่อจะได้สำรวจว่าอยู่ครบหรือไม่ ไอ้หนู ช่วยยายแยกไว้เป็นกองกอง กำไลข้อมือกองหนึ่ง กำไลข้อเท้ากองหนึ่ง สายสะพาย สร้อยข้อมือสร้อยคอเข็มขัดแยกไว้ อย่าให้ปะปนกัน หลานชายทำตาม ครั้นแล้วก็พบ ร่างแหทองคำ เขาจึงจับกางออกดูพรางว่าโอ้โห ตะปิ้งอันนี้ทำไมมันถึงได้ใหญ่นัก ของยายเอง หรือว่าของทวด เขาถามยิ้มยิ้ม ยายทำตาเขียวใส่ พรางว่า ไอ้หนู อย่าคิดอกุศล วันนี้เป็นวันพระนะ แหมยายแล้วก็ ชอบว่าผมอยู่เรื่อย ถามแค่นี้ก็ต้องดุ ก็เองอยากคิดอกุศลทำไมล่ะ อกุศลยังไง ก็ผมอยากรู้ ไม่ต้องอยากรู้หรอก เอาเถอะ ถ้าเองไม่อยากได้ของสิ่งนั้น ยายก็จะเอาให้นางเหรียญมัน ป้าเหรียญแกโตแล้ว คงไม่ใช้ตะปิ้งหรอก เองหวงก็ว่าเธอ ถ้างั้นเองก็เอาไปใส่ก็แล้วกัน ยายตัดสิน ผมเป็นผู้ชายนี่นา ไอ้แบบนี้เขาให้เด็กผู้หญิงใส่ ผมเห็นเด็กผู้หญิงในหมู่บ้านเขาใส่กัน อันไม่เห็นใหญ่เท่านี้เลย แล้วก็ทำด้วยเงิน ไม่เห็นใครใส่ตะปิ้งทองสักคน หนุ่มน้อยบอกกล่าว คนที่ใส่ตะปิ้งทองคำต้องเป็นคนมีวาสนานะไอ้หนู ถ้าบ้านไหนไม่มีบุญวาสนา ขืนเอาตะปิ้งทองคำไปให้ลูกหลานใส่ รับรองว่าเจ๊งทุกราย ยายใช้คำภาษาจีน หรอครับ แสดงว่าคนที่เป็นเจ้าของตะปิ้งอันนี้จะต้องเป็นคนมีบุญวาสนา คงต้องเป็นยายแน่เลย เพราะยายของผมเป็นคนมีบุญวาสนา พูดยิ้มยิ้ม นี่รีบๆทำข้าว มัวพูดมากอยู่นั่นแหละ ประเดี๋ยวก็ต้องลงไปช่วยกันขุดหลุมอีก ยายสั่ง เมื่อแยกเสร็จก็ตรวจนับ นี่ไอ้หนู เอ็งไปเอาสมุดมาจดไว้หน่อยไป ยายแก่มากแล้ว ความจำก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ จดไว้ให้เป็นเรื่องเป็นราวดีกว่า หลานชายจึงลุกออกไปยังห้องนอนของตน รู้สึกไม่พอใจที่ถูกใช้ จึงเดินลงส้นตึงๆ ไอ้หนูเดินเบาๆ ขืนเองเดินแรงๆอย่างนั้นน่ะทรัพย์หนีหมด ไม่หนีหรอกยาย นอกเสียจากผมจะลักเท่านั้น คนเป็นหลานหันมาบอก เองจะลักของเองก็ตามใจสิ นี่เดินเบาๆ เดินอย่างนั้นเขาเรียกคนไม่มีคุณสมบัติ ยายว่าเพราะหลานยังคงลงส้นตึงๆ เดินยังไงมันถึงจะเบาละยาย หนุ่มน้อยยั่ว ก็ตั้งสติ เวลาจะก้าวเท้าก็กำหนดขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยายสอนเองมาตั้งแต่เล็กๆ ลืมเสียแล้วหรือ ยังไม่ลืมหรอกครับ แต่ไม่ค่อยได้เอามาใช้ ถ้าอย่างนั้นผมก็จะใช้เดี๋ยวนี้เลย ว่าแล้วเขาก็ค่อยๆย่อง ปากว่าขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ กระทั่งถึงห้อง ได้สมุดดินสอแล้วก็เดินกลับมาที่ยาย ปากยังคงว่า ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยายไม่ใส่ใจ ทั้งที่รู้ว่าหลานแกล้ง เขานั่งลงแล้วยายจึงนับของ และบอกให้จด ไอ้หนู จดลงไป สายสะพายหนัก8 บาท 3 เส้น หนุ่มน้อยจด หากเขียนเลข3เป็นเลข2ด้วยหมายว่าจะขโมยไปขาย1 เส้น นั่นมันเลข2นี่ไอ้หนู เลข3เขาไม่ได้เขียนอย่างนี้ ยายท้วง ถึงจะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่ยายก็จำได้ว่าเลข1ถึงเลข0นั้น รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร หนุ่มน้อยจึงจำต้องเปลี่ยนจากเลข2มาเป็นเลข3บ่นในใจว่า แหม อยากให้ยายฉลาดน้อยกว่านี้สัก10 เท่า พับผ่าสิ อ้าวต่อไป กำไลข้อมือหนัก2 บาท 8 เส้น กำไลข้อเท้าข้างละ3 บาท 4 อัน สร้อยข้อมือเส้นละ10 สลึง 5 เส้น เส้นละ6 สลึง 3 เส้น สร้อยคอ4 บาท 2 เส้น 5 บาท 2 เส้น 10 บาท 1 เส้น เข็มขัดหนัก20 บาท กับ30 บาทอย่างละเส้น ตะปิ้งหนัก5 บาท 1 อัน ทุกครั้งที่หลานชายจด ยายจะดูว่าเขาเขียนเลขถูกต้องตามที่บอกหรือไม่ เสร็จแล้วจึงสั่งว่า ลองรวมดูซิทั้งหมดเนี่ย หนัก142 บาทใช่ไหม คนเป็นยายตั้งใจทดสอบความซื่อสัตย์ของหลาน หนุ่มน้อยคิดอย่างรวดเร็ว เขารวมได้152แต่เขียนลงไป142ตามที่ยายบอก นึกกระยิมในใจว่า จะได้ยักยอกเอาไว้10 บาท เอ็งตกเลขแล้วไอ้หนู ยายแกล้งลองใจหน่อยเดียวเอ็งก็แกล้งบวกผิด เกิดยายบอกว่า162รับรองเอ็งโวยวายเชียวละ จริงไหม คนเป็นยายรู้เท่าทัน แหมจริงๆนะ ถ้ายาย จะฉลาดน้อยกว่านี้สัก10 เท่า ผมจะรักยายมากกว่านี้อีก100 เท่า หลานชายบ่นพึมพำ แต่ยายไม่ต้องการให้เอ็งรักมากมายถึงปานนั้นหรอกไอ้หนู ยายไม่อยากเป็นควายให้เอ็งจูงจมูกเล่น ยายให้เหตุผล จากนั้นจึงหาผ้าสบายเก่าๆมาตัดเป็นท่อนๆ แล้วห่อไว้อย่างละห่อ รวมทั้งหมด7 ห่อ แล้วลำเลียงลงไห ซึ่งเต็มพอดี ยาย ไม่ขยักไว้บ้างหรือ ก็ไหนยายว่าเผื่อขโมยมันมาปล้น จะได้ไม่เสียศักดิ์ศรียังไงล่ะ หลานชายทักท้วง ไม่เป็นไรหรอกไอ้หนู เดี๋ยวขยักเงินไว้แทน เงินของเรามีเยอะ ไหหนึ่งใส่ไม่หมดหรอก แล้วยายจึงเดินไปหยิบห่อเงินที่ซ่อนไว้ หลายที่ห่อผ้าไว้บ้าง ใส่กระบอกไม้ไผ่บ้าง ใส่ปี๊บบ้าง ไอ้หนู เงินกลมในกระบอกมันหายไปไหนหมด ยายจำได้ว่ามีเป็นร้อยๆก้อน ยายถามเมื่อเห็นว่ากระบอกที่ใส่เงินกลมเอาไว้เต็มนั้นว่างเปล่า ไม่รู้สิยาย ผมไม่เคยไปยุ่งกับมัน หลานชายไม่ยอมรับรู้ ก็เขาขโมยไปโยนหลุมทุกวันพระ สมัยที่ยายไปรักษาอุโบสถศีล และนอนค้างที่วัด เอ็งไม่ยุ่งแล้วใครจะไปยุ่ง ก็มีกันอยู่สองคนเท่านี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่ยายเอาไปใช้หรือ ใช้หมดแล้วก็เลยลืม คนเป็นหลานโยนความผิดมาให้บุพการี ไม่ใช่แน่ เรื่องอะไรยายจะเอาเงินกลมไปใช้ ในเมื่อเงินเหรียญยายมีออกเยอะแยะ แล้วเงินกลมก็ ใช้ได้เสียที่ไหน นอกจากว่าเอาไปแลกเป็นสตางค์แดง เอ็งยอมรับมาตรงๆดีกว่าว่าขโมยของยายไปขายหมด อย่าโกหกนะ วันนี้เป็นวันพระ ใครโกหกต้องบาปเป็นสองเท่า เรื่องอะไรผมจะยอมรับในเมื่อผมไม่ได้ขโมย หนุ่มน้อยยังปากแข็ง แน่ใจนะ เอ็งไม่ได้โกหกแน่นะ ยายคาดคัน แน่ครับยาย เอาอย่างนี้นะ ถ้าผมขโมยของยายไป ขอให้ผมถูกฟ้าผ่า เขายังย้ำว่า ตาย ไว้ทัน ตั้งแต่ยายเล่าเรื่องยาย ที่ชอบสาบานให้ฟ้าผ่าตาย ถูกฟ้าผ่าตายจริงๆ ทั้งที่ได้หนีไปแอบอยู่ในโอ่ง หนุ่มน้อยจึงต้องเปลี่ยนจาก ขอให้ผมถูกฟ้าผ่าตาย มาเป็นขอให้ผมถูกฟ้าผ่าเฉยๆ อย่าสาบานไอ้หนู ประเดี๋ยวเองจะต้องถูกฟ้าผ่าเข้าสักวัน รับมาเสียดีๆดีกว่า ผมไม่รับ เพราะผมไม่ได้ขโมย หนุ่มน้อยปฏิเสธพลางปลอบใจตัวเองว่า อย่ารับนะเจ้าแกะ ริอ่านจะเป็นผู้ร้าย ต้องใจแข็งเข้าไว้ ผู้ร้ายต้องใจแข็ง ไม่งั้นก็เป็นผู้ร้ายไม่ได้ ตามใจ เอ็งไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันพระ ยายไม่อยากให้ใจเศร้าหมอง เอาละมาช่วยกัน เอาเงินใส่ไห ที่เหลือก็ใส่ปี๊บไว้ตามเดิม เสร็จแล้วจะได้ลงไปช่วยกันขุดหลุม เมื่อคาดว่าบ้านอื่นเขาหลับนอนกันหมดแล้ว ยายกับหลานจึงลงมาช่วยกันขุดหลุมที่ใต้ถุนบ้าน ขุดเสร็จก็นำไหบรรจุทองและเงินลงฝัง เอาดินกลบและปรับดินให้เสมอกัน เอาขี้ควายยาทับเหมือนกับยาลานข้าว จากนั้นก็เอากระพ้อมทับไว้อีกชั้นหนึ่ง แล้วจึงพากันขึ้นบ้าน ยายเข้าห้องพระ ทำวัดสวดมนต์แล้วก็เข้านอน วันพระ ยายไม่ให้หลานชายนวด เพราะต้องการจะรักษาพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ หนุ่มน้อยล้างมือล้างไม้เสร็จก็เตรียมตัวเข้านอน เขามีแผนอยู่ในใจ วันพระหน้าเมื่อยายไปจำศีลที่วัด เขาจะขโมยขุดทองของยาย ยักยอกเอาไว้สัก20 บาท เมื่อแบ่งกับป้าเหรียญแล้ว เขาก็จะได้มีมากกว่าแก คิดได้อย่างนี้แล้วก็ไหว้พระ สวดมนต์ เมื่อสวดจบก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า เจ้าประคุณ วันพระหน้าขอให้ลูกช้าง จงขโมยทองของยายสำเร็จเถอะ แล้วจึงล้มตัวลงนอน วันนี้เขาจำเป็นต้องสวดมนต์ไหว้พระ เพราะมีเรื่องให้ท่านช่วย ตั้งใจไว้ว่าจะสวดมนต์อธิษฐานจิตเช่นนี้ทุกคืน กระทั่งลักทองยายได้สำเร็จค่อยเลิก ถ้าคิดจะขโมยอีกค่อยสวดอีก ง่ายออกจะตายไป ยังไม่ทันจะหลับ หนุ่มน้อยก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่ามาเรื่องนี้จะมีลิเกชื่อดังมาเล่นที่วัดโบสถ์ เขาจะต้องพาพวกสาวๆไปดูลิเก แล้วก็ทำหน้าที่คุ้มครองดูแล นอกจากนั้นยังต้องซื้อขนมเลี้ยงพวกหล่อนด้วย โอกาสสำคัญเช่นนี้ น่าจะมีเสื้อตัวใหม่ใส่ไปอวดสาวๆสักตัวหนึ่ง และเรื่องที่ต้องทำทั้งหมดนี้จำเป็นจะต้องใช้เงิน ทว่าเขาไม่มีเงินอยู่ในมือแม้แต่สตางค์แดงเดียว ยายให้ค่าขนมวันละ5 สตางค์ เขาก็ใช้หมดทุกวัน เงินที่ยักยอกไว้ เมื่อตอนไปขายของที่บางขาม ก็เอาไปซื้อขนมเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงหมด ครั้นจะขอยายก็แน่ใจได้เลยว่าไม่มีวันได้ ทำยังไงดีหนอ หนุ่มน้อยรำพึงกับตัวเอง พลางเอามือก่ายหน้าผาก และแล้วสมองอันเฉียบไวก็สั่งว่า ไปขโมยเงินยายสิ เงินที่เหลือจากใส่ไหน่ะ รู้ที่ซ่อนแล้วนี่นา แต่แล้วสมองอันเดียวกันนั้นก็ค้านขึ้นว่า อย่าเลย ประเดี๋ยวยายตื่นมาจับได้ ยิ่งเป็นคนนอนไวอยู่ด้วย หนุ่มน้อยคิดหนัก คิดหาวิธีขโมยเงินยาย ได้การแล้ว เราก็เอาวิชาเดินเบาที่ยายสอนนั่นแหละไปขโมย ที่ยายสอนวิชาเดินเบา เราจะนำมาแปลงให้เป็นวิชาย่องเบา แต่ก่อนอื่นต้องไปไหว้ครูเสียก่อน เขาลุกขึ้นจุดตะเกียงแล้วถือไปยังห้องพระ สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และคาถาชนะมาร ที่ยายสอนให้สวดตั้งแต่เขายังเล็กๆ สวดเสร็จจึงตั้งจิตอธิษฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจบารมีของพระผู้พิชิตมาร จงดลบันดาลให้ลูกช้างขโมยเงินยายได้สำเร็จด้วยเถิดพระเจ้าข้า อธิษฐานเสร็จจึงกราบ3 ครั้ง ลุกขึ้นเดินไปยังห้องยาย พยายามเดินให้เบาที่สุดด้วยการกำหนด ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ กระทั่งถึงหน้าห้องยาย วางตะเกียงไว้หน้าประตู แล้วผลักอย่างเบามือ เมื่อประตูเปิดออก จึงย่องเข้าไป แง้มประตูไว้ให้แสงตะเกียงลอดเข้าไปในห้อง หนุ่มอายุ16ค่อยๆย่องไปที่ปี๊บใส่เงิน ซึ่งยายวางไว้ใต้เตียง แต่ละก้าวจะกำหนดขวาย่างหนอ และซ้ายย่างหนอ ครั้นถึงหน้าเตียงยายพลิกตัว เขาหยุดเดินพลางกำหนด ยืนหนอ ยืนหนอ5 ครั้ง ทั้งที่ใจแทบหยุดเต้น สงสัยพระคงช่วย เพราะยายพลิกตัวหันหน้าเข้าข้างฝา หนุ่มน้อยรู้สึกโล่งใจจึงกำหนดนั่งหนอนั่งหนอ3 ครั้งแล้วค่อยๆนั่งลงตรงใกล้ๆหัวเตียง ยายเอาปี๊บวางไว้ชิดข้างฝาด้านหัวนอน เขาต้องคลานเข้าไปใต้เตียง พยายามทำอย่างเบามือที่สุด เพื่อไม่ให้ยายตื่น คลานหนอ เอามือล้วงลงไปในปี๊บหนอ หยิบสตังมาหนอ ใส่กระเป๋ากางเกงหนอ เต็มแล้วหนอ คลานออกไปหนอ ลุกขึ้นยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ กลับหนอ กลับหนอ เมื่อกลับเสร็จเขาไม่กำหนด ยืนหนอ5 ครั้ง หากรีบเพ่นออกไปจากห้องเพราะกลัวยายจะตื่นขึ้นมาเห็น ได้เงินมาเต็มกระเป๋าแล้ว เขาก็เดินกลับไปที่ห้องนอนหลับฝันหวาน นึกขอบคุณยายที่สอนวิชาเดินเบาให้ ถ้ายายรู้ว่าเขาได้นำวิชานั้นมาเปลี่ยนเป็นย่องเบา แล้วก็เข้าไปลักเงินยายสงสัยคงลมจับ แล้ววันที่หนุ่มน้อยรอคอยก็มาถึงเขาอาบน้ำแต่งตัวแต่หัววัน หวีผมเรียบแปล้ ใส่น้ำมันจนเยิ้มไปทั้งศีรษะ ยาย ผมขออนุญาตไปดูลิเกที่วัดโบสถ์ ขอเงินผมไปซื้อขนมกินบ้างสิ เขาเอ่ยปากขอเงินยาย ที่จริงไม่ต้องขอก็ได้เพราะจัดการขโมยไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ที่ต้องขอก็เพื่อไม่ให้ยายสงสัย เรื่องอย่างนี้เขาฉลาดแหลมลึกใครๆก็สู้ไม่ได้ จะต้องไปซื้อเขากินทำไมเหล่าหลานเอ้ย ขนมบ้านเรามีเยอะแยะ ทั้งส้มสูกลูกไม้มีให้กินไม่เคยขาด ทำไมต้องไปซื้อเขา ผมเบื่อ อยากกินไอ้ที่ ไม่มีในบ้านเราน่ะ หนุ่มน้อยว่า ถ้าเช่นนั้นก็อยากต่อไปเถอะ ยายไม่มีวันให้เองหรอก มีเยี่ยงอย่างที่ไหนไอ้ที่มีไม่กิน จะกินที่ไม่มี ยายพูดแบบตัดรอน ถ้าเช่นนั้นผมไม่เอาก็ได้ นึกแล้วเชียว ว่าคนขี้เหนียวอย่างยายจะต้องไม่ให้ คอยดูนะอีกหน่อยผมรวย ยายอย่ามาขอผม ผมจะไม่ให้เด็ดขาด ขอให้เองรวยจริงๆเถอะไอ้หนู แต่ยายจะไม่ขอเองหรอก ยอมอดตายยังดีเสียกว่า ว่าแต่ว่าเสื้อตัวเนี้ย ยายไม่เคยเห็นเองใส่ ไปเอามาจากไหนล่ะ ยายถาม เมื่อเห็นเขาใส่เสื้อตัวใหม่เอี่ยมอ่อง เรื่องของผม ถึงยังไงก็ไม่ได้เอาเงินยายไปซื้อก็แล้วกัน ขอให้มันจริงเถอะ เอาละเองจะไปไหนก็ไป และอย่ากลับมาให้ดึกนักล่ะ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ยายเตือนไว้ก่อน ครับ ถ้าลิเกเลิกเร็วรับรองว่าผมก็กลับไม่ดึก และถ้าเขาเล่นคืนยังรุ่ง เองก็กลับเช้างั้นสิ ก็คงจะเป็นอย่างนั้น ผมไปละ หนุ่มน้อยทำเป็นขัดเคืองด้วยต้องการแสดงละครให้แนบเนียน ยายจะได้หายสงสัย คนอายุ84มองตาม พลางสายหน้าอย่างระอา ไอ้หนูเอ้ย ชาติหน้าขอให้เองมาเป็นยาย แล้วให้ยายไปเป็นเองดูบ้าง แล้วเองจะรู้สึก ยายพูดคนเดียว ครั้นนึกขึ้นได้ว่า หากยายเกิดเป็นเจ้าแกระ ก็ต้องก่อกรรมทำเข็น สะสมบาปกรรมใส่ตัวไม่เว้นแต่ละวัน จึงเปลี่ยนใจ ไม่เอาดีกว่า ชาตินี้เรายังไม่ทำบาป แล้วเรื่องอะไรชาติหน้าจะไปทำ ขอเกิดเป็นยายจางอย่างเดิมดีกว่า หรือหากมีบุญวาสนาพอ ก็ขอให้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ตายแล้วจะได้ไปเกิด เป็นพรหมอยู่ในสวรรค์ชั้นสุทธาวาส ไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เบื่อเหลือเกินแล้ว